กองสลากบ่
อืม
ครับผม
เพิ่นก็เห็นใจเฮาอยู่ได้เพิ่นยิ้มอยู่นั่นน่ะ
โอ
อ่า
้
พ่อเปิดเราบ่บัดเนี่ย
ครับเปิดเลยไหม
เด้อญาติโยมทั้งหลายทั้งประเทศนอกประเทศไทยเด้อ
อ่า อืม ครับผม
ผู้ข้าจะขอไขท้าข่าวเด้อบัดเนี่ย
อ่าครับผม
เออ
ผู้ข้าจะขอไขข่าวว่า
อืม
ผู้ข้าให้หวยเต็มไปเบิดน่ะ
อ่า
ความศรัทธาตัวค่ะญาติโยมทั้งหลาย เพราะว่าหญิงว่าชาย เพราะว่าหยังเขาน้อยก็ ขอเป็นท่าน อย่าสิมาเว้าว่าอันเมซี่มีเงินหลาย
อ่า
บ่สร้างบ่แมนมื้อน่ะเพิ่นให้100เนาะเขาน้อยก็อู้100สิหมื่นล้านเนาะเขาน้อยบางซี่
อ๋
ครับอืม
เพิ่นก็ให้ 100ก็พอดีมาซื้อกับข้าวกับปลาเฮ็ดให้หลวงปู่หลวง
อ
โอ้
ตาเพิ่น
เพิ่นให้ไว้ 100 หัน
บ่เป็นหยัง 100 คือว่าใจเขาน้อยเต็มร้อย
ครับผม
อ่า
แม่นบ่
อืม
มันเต็มร้อยแล้วไม่ใช่ 50 บาดนี้ญาติโยมจังฟังกันทั่วประเทศเด้อ
ครับผม
อ่า
100ซ้ำเงินล้านบ่แม่นบ่แม่ชี้ครับผม
นั่นล่ะร้อยคือเต็มร้อย
อ่า
ครับผมอืม
คือว่าความรักความเมตตาศีลสมาธิปัญญาเต็มร้อยแล้วค่ะ
ครับอืม
คือพ่อพูดว่า ท่านพ่อรอ10พูดว่า
อืม
อืม
ต้องเป็นจริง สี่ก็เอาจริง
ครับ
ว่าท่านอย่าไปพูดอย่างนั้นกัน
อืม
พูดเหมือนพ่อสิมันเรื่องจริงคนจริงต้องเป็นจริง
อืม
พูดอย่างนี้เลยเพราะว่าอย่าไปฟังคอมเมนต์นะที่เสียๆนะ
ครับผม อืม
อ่า
อืม
เพราะว่าซีนี่ เมตตาทุกคน
ครับผมอืม
ไม่ว่าชาวโลกไหนเป็นศาสนาพุทธเมตตาทุกคนเลยค่ะ ที่ทำความดีมาเนี่ยไม่ใช่น้อย ที่ให้ความดีมา เราต้องเห็นใจกันนะคะ ใครศรัทธาก็มาชีหาซีนะ
อืม
ก็นักข่าวมาเนี่ยท่านก็มีใจเลื่อมใสกับสีนะ
อืม
มีใจศรัทธานะ ท่านก็หากินไปมาหาชีตลอดว่าแม่ชีเอ้ยแม่ชีขออาศัยบารมีหน่อยเถอะ โอเค ชีก็มอบตรงนี้ให้ความดีความงามนี่แหละพูดจริงทำจริงคือเป็นหนึ่ง หนึ่งคืออำนาจน้ำเราเนี่ย ใจใครเนี่ยใสใสเหมือนน้ำไหม นะคะ
อืม
ถ้าใจใสเหมือนน้ำต้องมาหาสีตรงนี้นะคะ
อืม
ลองเอาน้ำเนี่ยมาลูบหน้าทีมีแห้งบ่
อืม
อืม
นั่นล่ะมันจะเย็นไปเบิดเด้มื้อนี้วันพระเนาะ
ครับผม
โอ้โธ่
นี่วันพระ
เออ
โอ้วันลอยกระทงแม่
วันลอยกระทงได้บัดเนี่ย
เออ
อ่า
เฮากะตัดเล็บมือตัดหยังไปนะคะเอาลอยกระทงเฮ็ดงามๆแล้วนั่นฮอด
อ่าเป็นยังไง
อืม
เพิ่นแม่คงค่า
อ
ครับผม
ไปขอโทษขอขืมาเพิ่นเด้อ
ม อ
มื้อนี้แม่วันลอยกระทงตัว
ื ม ครับผม
ครับผม
เฮ็ดกระทงงามๆแล้วก็ผัวเมียก็เอาลงน้ำกันอธิษฐานจิตเฮาสิอยู่น้ำกันตลอดไปเนาะเฮาสิฮักกันเฮาสิแพงกัน
อืม
อ
ครับ
เฮาจะดูแลกันเนาะตลอดกันจน
ื ม อืม
ชั่วชีวิตหาใหม่คือพ่อหลวงเฮาเห็นบ่
อ่า
ครับ
เพิ่นไปสวรรค์เพิ่นยังจูงแขนกันไปพู้นน่ะพ่อกับแม่เฮา
ครับ
เพิ่นสูงส่งแค่ใดพ่อเฮาอยากได้นิสัยจังซี่ล่ะ
อื
เราต้องมาพ่อเฮาสอนไว้ว่าจริง
ม
หนึ่งหนึ่งบาทนี่หนึ่งมันจะมีห้าตัวเด้
เออ
มื้อนั้นหนึ่งให้สี่ตัว
โอ
อืม้เออ
บาทนี่หนึ่งห้าขึ้นแล้วเด้
โอ
เออ
้
มันจะกลายเป็นเกตตัวบาทเนี่ย
โอ้โท
เออ
ทั้งเกตนะคะ
อืม
ลักหนึ่งสิออกก่อนเด้บาทเนี่ย
โอ้หนึ่งมา
ขอร้องเด้อพ่อโยมแม่โยมก็ได้ขอร้องอย่าคอมเมนต์อันว่าซี่ว่าจังสันจังซี่โถซี่ขอร้อง
อืม
อ่า
ซี่กับทำเพื่อประเทศชาติเพื่อพ่อเฮาเพื่อลูกเพื่อหลาน
อื
ครับ
เด้อขอร้องสาธุ
ม อืม
อาลาบ่อยากให้เว้าหยัง
ครับ
อืม
เพราะว่าอยากให้ฮักกันทุกคน
อืม
อืม
ซี่ขอร้องจังไดก็สร้างได้ยินสั่งหยังมากก็โอ้ยโอเค
อืม อืม
อืมอืม
โมทนานำเด้อเพิ่นน่ะเฮ็ดบารมีได้ช่วยเหลือลูกหลานแม่นบ่
ครับ
ช่วยเหลือคนที่น้อยๆขึ้นมานั่นน่ะ
อืม
อุ้มแค่บ่ตัวน่ะนมเขาได้กินบ่แม่นบ่คันมันได้กินนมแล้วมันก็เศร้าห้องแม่นบ่
อืม อืม
อื
ครับ
นั่นล่ะคือจังเฮาหิวข้าวดิโอ้ย
ม
อืม
หิวข้าวเด้บักกอมีตำบ่
อืม
ปลาตัวนึงใส่ไปล่าเนี่ยบ่
อืม
มาจ้ำมันก็ยังพออุ่นท้องเนี่ยบ่
ครับอืม
เขาเนี่ยเขาเฮานี่ปั่นนี่ไปกีน้อยเดียวเฮาก็ กินก็พออุ่นท้องอุ่นใจเฮาดินั่นแหละ เฮามาหักกันไว้แพงกันไว้ อย่าว่าอุ้ยแม่ซี่ได้เงินหลายเนาะก็สิได้หลายเนาะคือบ่สร้างพะนะ
อืม
อย่าเว้าจังซั่นเด้อ
อืม
มาช่วยกัน ก็สิขอความเมตตาล่ะ
อืม
มาช่วยกันทุกหมู่เราเป็นดินของพ่อเฮาเป็นของโยชน์ของพ่อเฮา
อืม
น้ำก็ของพ่อของแม่เฮาเอาไว้ให้แม่นบ่
อืมแม่นครับผม
แผ่นดินแผ่นฟ้าน้ำพาก็แม่นของพ่อเฮาไว้ให้เบิดแต่ว่ากันของพ่อเฮาเฮาเอาใส่บารมีพ่อเฮาออกวันอาทิตย์เนาะ
ครับผม ครับผม
อืม
มันสิพัดมาวันจันทร์
อืม
อืม
คันบ่พัดมาวันจันทร์ก็พัดวันอังคาร
อืม
นะคะ
อืม
มันสิมามือนี่ไปหามือนี่ห้ามือนี่ไปหามือนี่
อืม อืม
อ่ะ
หมายความว่าเนี่ย
อืม อืม
เพราะว่า
อ่ะ เป็นไง
มันสิมีเกตอยู่เด้
อืม
ฮะ อ่ะ
เก้าเกตนะ
โอ
โอ้้
91 97มันสิมีอยู่เด้หำ
โอ้ 9197ติ
ครับ
มันสิมีอยู่เด้ลูกหลาน
โอ้
เลขที่แม่เขียนไว้ตะกี้นะลูกหลาน997นะจำปี997นะเห็นบ่
โอ
โอ
โอ้จำปี997
้
นั่นแหละที่แม่เขียนไว้นั่นแหละ
อ่ะ
ครับ
นั่นแหละตัวนั่นล่ะ
โอ
โอ้
จำปี997นั่นล่ะ
้ โอ้โท
เห็นใจแม่ซี่เนี่ยเด้อ
อ่า
เพราะว่าช่วยประเทศชาติช่วยกันนั่นล่ะ
พี่น้อง
ซี่บ่ได้นั่นผู้ใดดอก
เนาะ
งวดที่ผ่านมา
ซี่ผู้นี้น่ะมีแต่ใหายกับ
ครับ
889 พี่น้อง898
ใหาย
อืม
898ก็ผ่านมาเพิ่นหิวข้าวดอก
อ่า งวด
เพิ่น
เออ
นี้
หิวข้าวเพิ่นหิวน้ำก็เลยมีเงินอยู่100พอให้นั่นล่ะเอาไปซะอีหลาเนาะหนูมีอันลอตเตอรี่อยู่ใบหนึ่งว่าซั่น
เอ่อ โอ
อ๋อ้ แลกกันว่าดอก
เออ
เออ
เฮาบ่ได้คิดว่าเฮาเป็นจังไดจังซี่เดี๋ยวเฮานี่ใจเป็นกลาง
ครับผม
ถ้าเพิ่นเว้าเนี่ยก็สาธุปล่อยวางเด้อ
อืม
อืม
พ่อเด้อ มันสิเป็นในหัวใจหนูเขาเจ้ามาเนาะ
อืม
ครับผม
เขาเจ้าจังมาลงที่เฮาเนาะก็สร้างมันเถอะ
แม่น
เอางวดนี้ จำปี997ตีไหม
997
โอ้
เมื่อกี้แค่ผ่านมาเพิ่นว่าฟังดีเลย
เออ
อันที่
898
เออ
ผ่านมาน่ะ มัน898วันนี้นี่มันจะเป็น997นะ
โอ
ว้า
้
โทษบาทพี่น้องเอ้ย
ครับอืม
เอาเลย
ครับ
เอาเลย
อืม
เอาเลย
อืม
อ
เพราะว่าเฮาช่วยประเทศไทยเห็นเพิ่นออกข่าวมาเมื่อคืนฟังวิทยุบ่เคยวางจักเทียวิทยุ
ืม อ่ะ อ่ะ
เออ
เขาออกข่าวไว้หยังลางคนก็บ่มีบ้านอยู่
เออเออธรรมดาครับ
เออ
ลางคนก็จังใดล่ะหนี้สินหลาย
ผมคนเรามันบ่คือกัน อ
อืม
สิฟังแล้วสิโอ้น้องสันดอก
ืม อืม
อืม
ยังมีคนจนอยู่เนาะสันดอก
อืม
อืม
เมืองไทยเฮาคือจังแผ่นดินมันหลายอยู่เนาะเพิ่นคือบ่จัดให้คนละ15ไร่แหน่เขาสิได้ปลูกผักปลูกมีขายกันบ่ได้ขายก็ได้กินกันแม่นบ่
เออ
อ๋อครับผม
แล้วเลี้ยงปูเลี้ยงปลาเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่เบิ่งวัดเนี่ย1,000ไร่2,000ไร่ไปสร้างไว้เฮ็ดหยัง
เออ
อืม
แม่นบ่ คือบ่แบ่งให้คนเขายากจน
เออ
อืม
แม่นบ่ล่ะ
ครับ
แบ่งให้เขาเนี่ยนะนายกนายขอนายงอ
เออ
อืม
เอาคนละ15ไร่ แม่นบ่ล่ะ
อืม
เขาได้ปลูกผักมันสิบ่มีคนจนได้ปลูกข้าวบางนี่ที่ไปดูมาน่ะ
ครับ อืม
เออ
บางเขาได้ก็2,000ไร่บางวัดได้ก็1,000ไร่
เออ
มีกุฏิอยู่อันเดียว
เออ
โอ้
อืม
ไอ้ปากจอกๆนะจักว่าเว้าอีหยังกันกันนั่นกันแน่
อืม
โอ้นโลมกันแน่ว่าอันนี้แบ่งให้เพิ่นแน่เพิ่นบ่มีบ้านหลังนี้มีลูกกี่คนกี่คนเอาละคนละ15ไร่อย่าไปขายห้ามขายของหลวงวางเสีย
อืม เออ
เฮ็ดใหม่ซะ
อืม
เฮ็ดใหม่ซะแบ่งที่ดินให้เขาใหม่ซะให้เขามีกินเห็นบ่
อื
ให้มันมีเสมอภาพกันเลยคันบ่ทำ
ม
15 ไร่
ตรงนี้มันเสมอภาพบ่ได้ แผ่นดินมันบ่มีทำกินได้บ่ไปวัด2,000ไร่เอาไว้กุฏิหลังหนึ่งพระองค์หนึ่ง
อืม
อืม
แม่ออกก็มาผู้เดียวหามไอ้เนี่ยไอ้เนี่ยไอ้เนี่ย
อืม
เออ
เห็นไหนมาเนี่ยพ้นเขาอดตายเขาจะกินใส่ ผู้เขาว่ามีเขาด่ะ
เออ อืม
บูได้กินอย่างเดียวว่าแม่นเห็นแก่ตัว
อืม
คู่มือนี่ก็ทะเลาะกันบ่ถีกันหลายแห่งเลย
อืม
เขาหน่อยถึงว่าจะเคลีย
อืม
โอ
ร์ว่า
้
คนละ15ไร่แบ่งได้ไหมให้เขาเป็นคนดีคนไทยน่ะ
อืม
มันจะเคลียร์ไปขายคนจนแม่นบ่
อืม ครับ ครับอืม
นี่ล่ะที่ว่าให้ฟังจังสี่ล่ะให้หวยพร้อม
อืม
15 บ่แม่
เออ อืม
ให้หวยพร้อม
15
เออ
15
เออ
เว้าเรื่องเศรษฐกิจพร้อม
น่ะ
เออ
อย่าแย่งกัน
อืม
แบ่งไปโลดมองใดมันว่างบ่มองนี่แม่นบ่
เออ
ให้ไปโลดคนละ15ไร่
เออ
อืม
บ้านหลังนี้มีลูกกี่คน
อืม
แม่นบ่มึงอยากปลูกบักแตงโมมึงอยากปลูกบักถั่ว
อืม
มึงอยากปลูกอะไรก็สร้างปลูกเขามันสิมีกิน
อืม
แม่นบ่มันเป็นสันตพอ
ครับ
อันนั้นล่ะเขานไปดูมาเบิดแล้ววัดใดก็ได้วัดกู้วัดกู้บ้านกู้บ้านกู้บ่าบ่า
อืม อืม อืม
อืม
โอ้ยเนาะเหนื่อยใจเด้เนาะสันดอก
อืม
ทะเลาะแต่เรื่องความอยู่กันเนาะความกินหาอะไรให้10ไร่10ให้ไปเลยคนละ 15ไร่ไปเลย
อืม บ่ขอร้องกองสลากบ่แม่
กองสลากบ่
เออ
อ่ะขอลองไปไหนแม่งวันนี้ขอลองยังไงกองสลากอ่ะ
อืม
กองสลากบ่
อืม
ครับผม
เพิ่นก็เห็นใจเฮาอยู่ได้เพิ่นยิ้มอยู่นั่นน่ะ
โอ้
อ้าว ว่าหันก็ให้ออกอีหลีติ
เออเพิ่นก็ล็อกใส่ดินบ่แม่
898อ่ะ
เออ
กองสลากเอ้ยพอมีซี่กองสลาก
อืม
อ่า
อันเศร้าไทยน่ะ
อืม
เขาไปทำบุญใส่แหน่เหรอวัดใหญ่เฝ้าไปทำยายฟ้าหลายดอกว่ามาทำวัดนี้หน่อยแหน่สั่งขึ้นแหน่
อืม
อ่า
เออ
อันดินตรงไหนมันว่างก็ไปเฮ็ดใส่แหน่
อ
อืม
ไปให้เขาปลูกนั่นปลูกนี่อันแม่นอยู่อันกองสลากก็ได้
ืม
อืม
อันเพิ่นก็บ่อยากลอกให้ดอกเพิ่นลิโตนซี่หลังเพิ่นหัวขวนอยู่
เพิ่นเลยล็อกใส่สิติแม่
เออ
เดี๋ยวนี้เพิ่นหัวอยู่เนี่ย
โอ
รู้อยู่ว่าเพิ่นหัวน่ะ
้ เออ
งวดนี้เพิ่นสิล็อกใส่บ่อยไหมงวดนี้
คนก็บ่อยากลอกดอกเพราะว่าเป็นหยังว่าที่เมสซี่คือบ่อันนั้นน่ะคือจังอุบเงินเพิ่นว่า
เออ
เออ
บ่ได้อุบเด้อกองสลาก
<laughs> เออ
บ่ได้อุบ
อย่าง
แต่บ่ทันได้เห็นมา
อืม
เออ
เอ้า
อืม
สึกหลายก็บ่เห็นมา
เออ
เออ
ให้มาแน่
โอ
ประกาศได้มาแน่ช่วยพาช่วยซี่เสถียรเทเนียนแน่
้ ผู้ใดถือได้แม่ชีกับว่าซอยแม่ชีสั่ง
เออ
มาช่วยเมสซี่แน่ก็สิช่วยหมดทุกคนนั่นล่ะพวกเจ้า
นี่เด้อ อ่า
อืม
มาแล้วนะมาอาบน้ำซักนิดข่อยเนี่ย
อ่า
เออ
แต่ว่า กองสลากเพิ่นก็ใจดีใจดีดอก
ครับ
เว้าอยู่นี่หัวฮือๆอยู่พุ่นน่ะ
อ่า
โอ
ของคนน้อยรู้อยู่
้ อืม
มันเพื่อก็อายจังซี่เราคนก็ได้อาย
อ่า ฝันจังไดก็แม่มือ
อืม
อย่าอายกันเด้อค่ะเด้อแม่ซี่ผู้นี้ก็ขอร้องได้ค่ะ
ขึ้นนี่ฝันจังไดก็แม่